สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวไฟสปอตไลท์ของ motowolf mdl ห้าศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ในกล่องจะประกอบด้วยหกเหลี่ยมและน็อตขันนะครับ แล้วก็ชุดไฟรีเลย์แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดนะครับ แล้วก็มีฟิวส์แล้วก็มีไฟมาให้คู่หนึ่งนะครับ ไฟคู่หนึ่งแล้วก็ตัวจับไฟสปอตไลท์อีกนะครับ วันนี้เราจะติดใส่กับ ADV หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ต่อไปผมก็จะเป็นคลิปตอนติดสปอตไลท์แล้วนะครับ นี่ครับ จะได้ทรงออกมาแบบนี้นะครับ ระบบการต่อของผมนะครับ ผมจะต่อใส่กับไฟป้ายทะเบียนนะครับ ไฟผ่านของกุญแจนะครับ ผมจะต่อใส่กับไฟตรงไฟสองป้ายทะเบียนนะครับ จะเป็นเส้นสีน้ำตาลนะครับ ผมจะไม่ใช้การตัดนะครับ ผมจะเป็นใช้ตัวปาดแล้วก็หนีบเอาในสายเอานะครับ ครับ เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่เก็บสายไฟนะครับ จะลองไฟก่อนนะครับ นี่ครับ ไฟก็จะมีกระพริบขาวกระพริบเหลืองแล้วก็กระพริบพร้อมกันซ้ายขวาอย่างเงี้ยนะครับ ของสีเหลืองนะครับนี่คือหลังจากต่อเสร็จแล้วเก็บงานเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มันจะมีเปิดไฟได้คือมีต่ำสีเหลืองแล้วก็สูงสีขาวแล้วก็เปิดพร้อมกันได้นะครับ แล้วก็มีระบบกระพริบสามสเต็ปด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และ subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ